วันนี้พามาชมที่เพียรทองฟาร์ม ควายไทยศรีสมเด็จละเอียดครับ บรรยากาศครอบ ความสุขเล็กๆ
ไล่เป็นฝูงมากินนะถ่ายรูปเนี่ย
เป็นความสุขครับผม
คนข้องขึ้นนี่แหละ
บั้นปลายชีวิตครับความสุข ได้อนุรักษ์ควายไทย ตั้งแต่ปู่แต่ย่าบิดามารดาพาเลี้ยงครับ บรรยากาศ ฝากติดตามชมด้วยนะครับ เพียรทองฟาร์มควายไทย ศรีสมเด็จร้อยเอ็ดครับ ฟาร์มครับผม
เอาไปถอยรถเขาออกมาเลยไปย่างเข้าไปหัน ไป ใจหันละ ไปจูงมันไปทางคนละไปเปิดคอกสุดท้ายคนละมันนี่ คอกสุดท้าย